เอ่อ Wireless Optical Broadband Access Network ค่ะ ก็คือเราจะใช้เอ่อ เอฟ ที ที เอช นะคะในช่วงของ Back End ค่ะ แล้วก็ในช่วง Front End เราจะใช้สัญญาณ Wireless ส่งกระจายต่อไปค่ะ
อ๋อก็หมายความว่า
ก็คือเอาเทคโนโลยีมาผสมกันระหว่าง
ไม่แยกกันแล้วต่อไปไฟเบอร์กับ
ใช่
wireless เนี่ยเอามาผสมกันได้เพราะอันนี้
ใช่ค่ะก็คือเอาข้อดีของแต่ละเทคโนโลยีมารวมกันค่ะ
งั้นจากรูปนี้ฮะ อ๋อครับ ก็แปลว่านี่สมมุตินี่เป็นบ้านเราดึงไอ้เส้นสีดำๆคือไฟเบอร์เข้ามาที่ โอ เอ็น ยู ที่บ้านนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ต้องดึงไฟเบอร์เข้าไปละ
ใช่ ก็ใช้สัญญาณ wireless
มันเชื่อมกันด้วย wireless
ค่ะ
แล้วก็ wireless ก็ยังเชื่อมกันด้วย wireless เองได้ด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหมันสุดยอดครับก็คือรวมทั้งไฟเบอร์และ wireless เข้ามาแชร์กันได้หมด
เป็น wireless mesh network ค่ะ
สมมุติบ้านใดบ้านหนึ่งปิดทิ้งนะครับทำไง
มันก็สามารถหอบข้าม
อ๋อหมายความว่า
ข้ามบ้านอื่นไปได้
สมมุติบ้านนี้เนี่ยปิดทิ้งบ้านนี้เคยต่อผ่านบ้านนี้ก็มาวิ่งผ่านบ้านนี้เข้ามาตรงนี้แทนได้
ใช่ค่ะ
โอ้ดีมากๆครับเทคโนโลยีนี่อีกหน่อยในอนาคตก็คงมีใช้อีกไม่นานแล้วประเทศไทยเราเป็นไง เอฟ ที ที เอช ครับจากข่าวว่าไงฮะ
จากข่าวก็ตอนนี้เอ่อ ที โอ ที ก็ได้เอ่อทดลองที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
อ๋อจะนะครับ สามพันสองร้อย พอร์ตครับที่ภูเก็ต เป็นระบบ จี อี พอน นะครับจะลงเพื่อเปิดให้บริการนะครับเขาบอกว่านะครับนี่ข่าววันข่าวประมาณปลายปี สองห้าห้าหนึ่ง เพราะฉะนั้นหน้าปีหน้าน่าจะทางภูเก็ตน่าจะมีได้ใช้ของ ที โอ ที นะครับอันนี้คือข่าวของนั่นนะครับอันนี้ก็ อันนี้ ทางจะให้ทางภูเก็ตฉายวิดีโอหรือเราจะดู demo ก่อนครับพี่โต
อาขอทางภูเก็ต ส่งสัญญาณมาก่อนเพราะทางนู้นเตรียมไว้แล้วครับ
อ๋อครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอลิงก์จากทางภูเก็ตเกี่ยวกับไฟเบอร์ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะ demo ระบบต่อไปนะฮะ
ครับเชิญทางภูเก็ตครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกเราเป็นนิสิตฝึกงานจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์ทดลองทดสอบ เอ็น จี เอ็น ภูเก็ต ซึ่งที่นี่ได้ทำการทดลองทดสอบการใช้งานเทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น WiMAX รวมไปถึงเทคโนโลยี Fiber to Home ด้วยครับ วันนี้เราก็จะไปสัมภาษณ์บุคลากรของทั้งสองหน่วยงานนะครับ เกี่ยวกับโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกภายในตัวจังหวัดภูเก็ต ว่ามีความเป็นมายังไง และดำเนินการไปถึงไหนแล้ว เชิญติดตามและรับชมได้เลยครับ
ครับผม
ครับตอนนี้พวกเราสองคนก็มานั่งอยู่กับคุณ สุวรรณสุตตันตปิฎกนะครับหัวหน้าหน่วยการตลาดและลูกค้าสัมพันธ์สำนักงานบริการลูกค้ากสทโทรคมนาคมภูเก็ตนะครับ ครับว่าการใช้งานโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกที่ แคท เทเลคอมนะครับใช้มานานหรือยังครับ
เดิมทีเนี่ยการตั้ง ไฟเบอร์ออปติกนี้มีสองระบบก็คือระบบที่มีสายกับไร้สายนะ สมัยแรกๆเราตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะจะเป็น อุปกรณ์ที่เป็นลักษณะว่าเป็นไฟเบอร์เหมือนกันแต่เป็นโครงข่ายของ เอส ดี เอช ส่วนโครงการโครงข่ายของไอ้ Gigabit WAN เนี่ยนะมันจะเริ่มประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ตอนแรกนั้นทาง แคท คิดว่าจะนำโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกมาใช้กับเทคโนโลยีใดครับ
จริงๆแล้วตัวของไฟเบอร์ออปติกนะก็เปรียบเสมือนกับถนน ซูเปอร์ไฮเวย์ทีนี้อาจจะเป็นหลายเลนหน่อย กับเดิมทีอาจจะเป็น เอส ดี เอช ที่อาจจะเป็นถนนเล็กๆแต่เมื่อพอมาเป็น Gigabit WAN นี่ก็คือเป็นซูเปอร์ไฮเวย์อย่างดีเพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะใช้กับ solution ต่างๆได้เกือบทุกประเภท
แล้ว มันมีความแตกต่างไงครับจาก เอส ดี เอช กับไฟเบอร์ออปติกนี่ครับ
ตัวของไฟเบอร์ออปติกเนี่ยนะมันจะมีคุณภาพที่เหนือกว่า กับโครงการ เอส ดี เอช ที่ใช้อยู่ เพราะว่าตัวของไฟเบอร์ออปติกเนี่ยที่เป็นโครงการ Gigabit WAN เนี่ยมันมี capacity ที่สูงกว่าก็คืออย่างถ้าเปรียบถนนก็คือมีหลายเลนอ่ะมันมีกว้างกว่าศักยภาพมันเหนือกว่าระบบธรรมดาซึ่งระบบนี้ก็จะต้องเข้ามาแทน เอส ดี เอช ในในอนาคตที่อันใกล้เนี่ยนะครับ
ทาง แคท มีหลักเกณฑ์ในการเลือกโหนดแต่ละโหนดอย่างไรบ้างครับ
ก็เราดูว่าเป็นย่านชุมชนหรือว่าสถานที่ที่ส่วนราชการอยู่ เพราะว่าถ้าส่วนไหนที่มีส่วนราชการอยู่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นชุมชนเกิดขึ้น แล้วก็ย่านธุรกิจใหญ่
เลือกที่แบบว่าจำนวนคนเยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ๆใช่แล้วก็ในตัวเมืองก็มี
ในแต่ละโหนดนี้ใช้เวลาในการติดตั้งนานเท่าไหร่ครับ
อ่ามันแล้วแต่ อ่าระยะทางที่จะไปติดตั้งโหนดจริงๆแล้วก็จะมีแผนอยู่แล้วนะแต่พูดถึงว่าถ้าเราติดตั้งให้ลูกค้าเรามีกำหนดว่าระยะเวลาอย่างน้อยไม่เกินสิบห้าวัน นะ
ขึ้นกับตัวโครงข่ายไฟเบอร์นี้มีอะไรบ้างครับ
ตัวท่อที่มีคุณภาพสูงแทบจะไม่มีการชำรุดหรือว่าเสียหายเลย แต่ว่าที่มันมีการชำรุดเสียหายเกิดจากการกระทำมากกว่า เช่นบางทีตัวของไฟเบอร์ออปติกที่เราลากไปตามถนนต่างๆเนี่ยบางทีก็อาจจะเกิดจากเขาบำรุงรักษาทางถนนเนี้ยอาจจะใช้มีดอะไรไปเกี่ยวโดนไฟเบอร์ออปติกบ้างขาด หรือไม่ก็อาจจะเกิดจากว่า มีการเผาขยะกันข้างใต้อย่างเงี้ยแล้วทำให้ใยแก้วซึ่งเป็นเป็นเป็นใยแก้วไฟเบอร์เนี่ยมันเป็นเป็นเป็นใยแก้วแล้วมันก็เกิดการละลาย
เมื่อเกิดกรณีที่สายไฟเบอร์ออปติกชำรุดเสียหายนะครับ ท่านอาจจะสงสัยว่าสายไฟเบอร์ออปติกที่มีขนาดเล็กมากนั้น จะสามารถเชื่อมกันได้อย่างไร ทาง แคท ก็ได้สาธิตวิธีเชื่อมสายไฟเบอร์ออปติกให้เราดูด้วยครับ เมื่อเกิดกรณีที่สายขาด ก็สามารถที่จะทำการเชื่อมสายไฟเบอร์ออปติก โดยอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Fusion Splice โดยก่อนที่จะทำการเชื่อมต่อนั้นต้องใช้ fiber coating ปอกสายไฟเบอร์ก่อน แล้วใช้แอลกอฮอล์เช็ดให้สะอาด จากนั้นจึงตัดสายไฟเบอร์ด้วยเครื่อง Fiber Cleaver แล้วจึงทำการเชื่อมต่อด้วยเครื่อง Fusion Splice โดยการเชื่อมต่อก็ห้ามมีฝุ่นเข้าไปโดยเด็ดขาดนะครับ ไม่เช่นนั้นจะต้องเริ่มกระบวนการใหม่ตั้งแต่ต้น ขั้นตอนการเชื่อมสายไฟเบอร์ดูได้จากจอ แอล ซี ดี ครับ โดยค่า ศูนย์จุดศูนย์แปด เดซิเบลนี้เป็นค่าการสูญเสียของสัญญาณ ซึ่งยังใช้ไม่ได้ครับ เครื่องจะทำการเชื่อมต่อใหม่ เพื่อให้ได้ค่าการสูญเสียของสัญญาณต่ำๆ โดยค่าไม่ควรเกิน ศูนย์จุดศูนย์สอง เดซิเบล หมดขั้นตอนนี้สายไฟเบอร์ก็จะเชื่อมต่อกันเสร็จครับ นั้นจึงทำการหุ้มด้วยวัสดุที่มีชื่อว่า Protector Sleeve แล้วนำไปอบที่เครื่อง Fusion Splice ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ
บ่ายสามจริงๆแล้ว มันต้องดูแลตั้งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เมื่อมีการชำรุดตรงไหนปั๊บเนี่ยนะ มันก็จะเกิดการ alarm ซึ่ง
Major alarm.
จะบอก
Major alarm. Major alarm. Major alarm.
ว่ามันบอกไม่เจอเหรอ
Major alarm.
พอมันมี alarm ปั๊บเนี่ยเราก็จะรู้ว่าจุดที่ไหนเสียเนี่ย ต้องส่งช่างทำการซ่อม ภายใน สี่ ชั่วโมงให้แล้วเสร็จ สี่ชั่วโมง ครับผม
อ่าแล้วตอนนี้มีเทคโนโลยีไหนบ้างครับที่ได้เปิดใช้ให้กับลูกค้าทั่วไปครับ
จริงๆ ทั้ง media ทั้ง สาม รูปแบบนะเราก็มีการให้เปิดใช้บริการทั้ง สาม รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น แคท ซี ดี เอ็ม เอ เองเนี่ยเราก็ให้บริการลูกค้าไปแล้วโครงการ เอส ดี เอส นี่ก็ให้บริการไปแล้ว หรือแม้แต่ Gigabit Band ก็ให้บริการไปแล้ว แต่ว่ามันแล้วแต่ประเภทของ Product ที่เรานำ media พวกนี้ไปใช้ หรือบางทีอาจจะนำมาใช้ร่วมกัน
อยากสอบถามเกี่ยวกับ Cat Metronet หน่อยครับว่าความเร็วที่ได้สูงสุดอะครับของ Cat Metronet คือเท่าไหร่ครับ
ในเรื่องของ Cat Metronet นะฮะจริงๆแล้วตอนนี้เรามีตัว media ก็คือที่เป็น Gigabit Band เนี่ยนะตอนนี้เราก็มีอยู่ที่บางกอกภูเก็ตที่วิ่งอยู่ประมาณ สิบ Gigabit ทั้ง downstream และ upstream คือ downstream สิบ upstream ก็ สิบ
แล้วแต่ละผลิตภัณฑ์นี้มีการคิดค่าบริการยังไงครับ
การคิดค่าบริการนี้แล้วแต่ตัว Product แต่ละตัว เช่นอย่าง Cat Metronet เนี่ยนะเราจะคิดค่าค่าจ่ายครั้งแรกเป็นค่าติดตั้งก็อยู่ประมาณ สี่พัน บาทนะแล้วก็จะมีค่ารายเดือน รายเดือนนี้เราก็ดูค่าอยู่ที่ สิบ เมกเนี่ยเราจะคิดเป็น point หรือว่าจากบ้านลูกค้าหรือว่าจากหน่วยงานของลูกค้า เราคิดหนึ่ง point ถ้าต้องการใช้เน็ตเราก็มาคิดที่ Cat อีกหนึ่ง point ก็เป็นสอง point ใช่ไหมอย่าง สิบ เมกก็อยู่ที่ point ละ สามหมื่นสี่พัน บาท ครับอยู่ที่ สิบ เมกนะฮะ
ครับ แล้วอย่างนี้มีแบบว่าไปยังตามเกาะต่างๆไหมครับ
ในเรื่องเกาะต่างๆเนี่ยนะปัจจุบันนี้ มันก็จะเป็นปัญหาว่าการที่จะลากตัวไฟเบอร์เนี่ยไปยังเกาะต่างๆเนี่ย มันค่อนข้างจะยุ่งยาก แล้วก็ปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะไรด้วย นะ ถ้าเราจะทำ backbone ประเภทนี้ ส่วนใหญ่เราจะเน้นในเรื่องของการใช้ไมโครเวฟหรือไม่ก็จะเป็นในลักษณะของใช้โครงข่ายของ แคท ซี ดี เอ็ม เอ